สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน โอ้โห
ผู้หญิงที่ไม่อายทำกิน
ไม่หมิ่นเงินน้อย
ไม่เคยวาสนาไม่เคยวาสนา
เพราะเราคือผู้หญิง
หากิน
เดี๋ยว
นี่
อยู่ๆจะขึ้นจะเหวี่ยงก็ไม่บอกเลยอารมณ์หนูสวิงมากเลยลูกเป็นอะไรคะ
มันต้องเล่นใหญ่เล่นเหวี่ยงเพื่อต้อนรับแขกรับเชิญวันนี้เดี๋ยวเราสู้เขาไม่ได้
ไว้
วันนี้มันเบาไม่ได้ค่ะ
ทำไม
เพราะแขกรับเชิญมาแรงมากอะ
ถ้ามาแรงท้าตบกันเลยดีกว่า
เอาไหมล่ะ เอาแค่ เอาแค่มา เฮ้ยมาพวกเราแบ่งข้างแบ่งข้าง
มาตบมาได้มาเลยนี่
ใครคะใครคะไม่ทราบ
เชิญ จ้ะ
ถ้าจะตบกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนถกกระโปรงถอดส้นสูงมาเลยดีกว่า เรียงหน้าเข้ามาเลยค่ะตันๆขนาดนี้ก็ไม่กลัวมาเลยค่ะ
โอ้แม่ทำไม
เอาไง
อะไรคะ
ทางโน้นทางโน้นค่ะทางโน้น
ยอมทำไมเล่า
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังได้ยินเลยปากดีดี
ยอมเถอะ ปากดิยอมเถอะ
อะยังไง
แม่มาถึงก็เวทเลย
ฉันกลัวแล้วไง
ไม่กลัวก็เข้ามาสิคะจะถอยทำไมล่ะคะเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวจะฝั่งนี้ก่อนอะไรยังไง
ทางนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ตอนนี้มาสงบศึกไอ้สองคนนั้นนะคะไอ้สองตัวนั้นเลย
เมาหนูใช่ไหมเมื่อกี้หนูได้ยินอะไรนะอะไรแบบอะไร
เมาหนูเมาหนู
จริงๆไม่เลยนะทีนี้ทางนู้นน่ะเริ่มก่อน
เดี๋ยวก่อน เจ๊ดำ .com ไม่มีอะไรคือเราเมาส์กันต่อหน้าเราอย่ามาลับหลังไม่ชอบคือ
โอ้ยคนอย่างเรานะ
ไม่งั้นเสียชื่อนางร้ายมือตบอย่างเราหมดเอาเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่าผลักกูแรงกูเพิ่งดูไขมันมา
เจ็บ คุณตั้มนะคะใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวยจริงเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ไม่มีไขมันให้ดูดค่ะ
ตบไม่ลงอ่ะหนูสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมยังดูดีมากเลย
แหมจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาให้มาในธีมของนางร้ายใช่ไหมแต่ตัวจริงอะบอกเลยว่าเป็นนางร้ายผู้น่ารัก ก็ดูสิวันนี้มาทรงแบบเขาเรียกอะไรนะ
น่ารัก
อะไรนะได้โง่ได้โง่ได้โง่
ร้ายแบบขี้ขู่ ร้ายแบบขี้ขู่ร้ายแบบ
ยังดาโง่
เราไม่ต้อง
น่ารัก
ได้อยู่
ท้านะเพราะว่าพวกเราอ่ะไม่เคยทำใครต่อหน้าอยู่แล้ว พวกเราต้องรับหลัง
เก่งลับหลังใช่ไหม
รับหลังเท่านั้น
ก็เหมือนหนูแหละคือถ้าเก่งต่อหน้าเนี่ยป่านนี้ตายไปนานแล้ว ก็ประเภทเดียวกันนะไม่ได้ต่างกัน
ต้องยอม
ต้อมเป็นนางร้ายของวงการที่เล่นเวลาเล่นนี่คนเชื่อมากเลยว่าหนูแบบ
เชื่อ
ร้ายทั้งตัวทั้งใจทั้งตาคือทุกอย่างแบบเชื่อมากเลย
แล้วเขาได้หลายร้ายนะร้ายลึกร้ายแบบ
ลายคลาสสิกก็ได้
ร้ายแบบโรคจิตร้ายแบบตลก
หนูเคยรับบทนางเอกบ้างไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยเริ่มต้นมาจากบทนางเอกเลยนางเอก
เป็นหนังก่อน
เล่นหนังก่อนได้เป็นนางเอกตั้งแต่สมัยหนังภาคอะพี่แหม่ม
โอ้
หนังภาคเสียงอะ
แบบ
ใช้เสียงภาค
ที่เป็นแบบเสียงแม่จุอะไรอย่าง
ใช่
ใช่
เงี้ย
เรื่องเดือนดับที่สบทากับพี่แดกลิขิตสมัยนั้นพี่แดกดังมาก
เสียงพี่ดาว โอ้ลิขิตแห่งมงคล
ดังมากหล่อมากแล้วหนูเป็นนางเอกคู่เขาแล้วก็
ใช่ใช่
โอ้คือเนาะ
มาเป็นเรื่องวิถีคนกล้าใช่ก็จะมาจาก
วิธีคนกล้า เรื่องนี้ก็ดังวิธีคนกล้าก็ดัง
ภาพยนตร์ก่อนแล้วก็
แล้วมาร้ายตอนไหนอะ
เราก็มาเป็นนางเอกละคร
เรื่องอะไรละคร
เรื่องเดือนดับที่ศพทา
โอ
แต่ละครเนี่ยตอนเป็นนางเอกอะต้องเรียกว่าเป็นนามนับได้เลย
้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องเดียว
ละครนะเหรอ
อ๋อ
ละครเนี่ยที่เป็นนางเอกอะเป็นเรื่องเดียวก็จะพูดน้อยมากอะเนี่ยอยู่แต่แบบช่างเขาเถอะแล้วก็ร้องไห้แล้วอะไรบอกตรงว่าไม่สนุก
เขาให้แค่เรื่องเดียวเองเหรอ
อืม
แล้วพอมีช่วงแบบพุ่มกับเผลอก็แบบแอบเข้าห้องน้ำปิดปากตัวเองแล้วก็
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อึดอัดใช่ไหมล่ะ
ก็ เลยแบบว่าเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
และหลังจากนั้นเลย
แล้วก็จนตอนนั้นก็มามีโอกาสเล่นวังน้ำวน
โอ้โห
พอ
ค่ะ
ร้ายยัง
วังน้ำวนก็เริ่ม
โอ้โห เริ่มร้ายแล้ว
เพราะว่าไม่นะคือเป็นนางเอกที่กล้าแสดงออกคือคิดยังไงพูด
อ๋อ
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
อย่างนั้น มีความเชื่อมั่นเป็นนางเอกอีกแบบหนึ่งซึ่งประกบกับคุณมาช่าคุณใหม่แบบนี้ก็จะเป็น3แบบ3 character
ใหม่ แต่ดังมากเลยนะ
ใช่ดังมากเรื่องนั้นโอ้โหแบบ
รู้ว่าฉากไหนที่ตาตึงคนน่ะฉากที่เขาแต่งชุดสีแต่งเหมือนแต่งงานนะ
สุดๆสีดำสีดำ
แล้วก็จะไปยิง
ใช่
อันนั้นน่ะโอ้โหฉากนั้น
ใช่
ทำไมจำได้หมด
ตาตึง
จำได้นี่คือ
นี่เธอ
FC
FC ตัวจริง
เขาเป็น FC กันเขาเป็น FC กัน
ใช่
แต่ที่
จำ
เขารุ่น
สำคัญนะ
เขาได้
เขาทันกัน
ทุกครั้งต้องใส่ส้นสูงตบนี่คุณเกินไปแล้วนะ
มันก็ต้องมีการมีวิธีมีเทคนิคนิด
เอา
ยังไงอ่ะ
นึง
มาสอนพวกเราหน่อย
เทคนิคนิดนึง
สอน
สอนหน่อยนี่
อย่างแบบ
เออ
คนนั้นใส่ส้นสูงมาพอดี
อันนี้หุ้มข้อ
ไฮ
เดี๋ยว
อันนี้หุ้มข้อ
นี่พี่ไฮใส่ส้นสูงแล้วเหรอคะ ใส่แล้วนะ
อ้าวอ้าวสร้างศัตรู
มันต้องมีการ มันต้อง
สร้างศัตรู
มีการท้าทายกันเล็กน้อย
บัลล่า บัลล่าบัลล่าบัลล่า
ตลาด เออ
สอนหน่อยสอนหน่อย
คือคนเป็นนางร้ายเนี่ยบอกเลยนะว่าสรีระต้องแข็งแรงนิดนึง
อ่า
นะต้องเป็นคนที่แข็งแรงออกกำลัง
สตรอง
ข้อคือนะ
กายได้ใช่ข้อเคอต้องดีนิดนึงนะ
อ่าฮะ
ทีนี้เวลาที่เรายืนเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะว่า
อ่าฮะ
คืออย่าประชิดอย่างนี้ไม่ได้
45 องศา
ไม่ได้เสียหลักนะเสียหลักนะ
ต้ องหลักแม่นๆกลางขานิดนึง
สัก 40กาขาดนิดนึง
นิดนึงมามากไปมากไปค่ะมากไปแค่ประมาณนึง
เอามากไป ลมมันเย็น
แล้วก็แบบเลงวงสวิงให้แม่นกะ
นะ
ต้องมีกะก่อนวัดกันก่อนนิดนึง
อ่า
อ้าวสมมุติดีกว่ามาพี่ไฮมาสมมติหนูตบพี่ไฮให้ดูหนูตบตรงนี้
เอาเราก็มีตัวส่วนอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ก็รับแอคไม่พี่ก็รับแอคไปสิ
อ๋อไปอย่างนี้อ่ะอ๋อ
สมมติหนูทำให้ดูสมมติว่านี่เราก็วัดก่อนพอหนูตบปั๊บพี่ก็ปุ๊บไปเลยนะ
เขาตบแล้วยังสวนทางทำไม
อ่าฮะ
ทีนี้
หนึ่ง
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอหนูไป
เดี๋ยวดิมันไม่ถลายมัน
ใช่
ก่อนป่ะ
ไม่ถลายเหรอมันต้องถลาย
อ๋อเอาไม่
มันต้องถลาย
อ๋อเอาไม่
ไม่ใช่ตั้มแล้วแบบเนี้ยตั้มแบบว่าเวลาตั้มตบเนี้ยนะฟึบเนี่ยเคยมาเล็บเนี่ยเฉียวแก้มแคว
ไม่กล้าไม่กล้า โอ้
แบบ
เค
มิด
ยมีผิดคิวเหมือนกันแต่เวลาที่เราป่วยจะเป็นครั้งหนึ่งจริงๆมันไม่บ่อยปกติต้อมจะเป็นคนที่มือวางอันดับหนึ่งเรื่องการตบ
มันมี
ไม่มีพลาด
จะไม่มีพลาดจะไม่เคยพลาดเลยแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นเป็นไมเกรนไม่สบายตอนนั้นต้องตบไอ้หยกอะไอ้หยกมันตัวสูงอะพี่แมนพอเพี้ยปั๊บเนี้ยคือดังลั่นทั้งกองอะ
โอ้โห
โอ้ย
แต่ด้วยผู้กำกับก็ไม่มีใครไม่สั่งคัดเราก็เล่นต่อด้วยสปิริตของนักแสดงทั้งหยกทั้งต้อมก็เล่น
ไม่สั่งคัด ก็ต่อปล่อยไป
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ต่อก็ทีเดียวจบแต่พอคัดปั๊บผู้กำกับก็ใส่เราเป็นชุดเลย
เหรอ
เข้ามาถึงพี่หนึ่งก็
บอกว่า
พี่ต้อมทำไมอย่างนี้ทำไมถึงนี่เราก็บอกเราขอโทษเราก็ยกมือไหว้น้องนะยกมือไหว้ทั้งกองอ่ะ
อืม
พี่หนึ่งก็บอกว่า พี่ต้องไม่ต้องขอโทษเลยพี่ตั้งใจใช่ไหมคือผมเชื่อว่าเพราะผมรู้ว่าพี่ไม่เคยพลาด
เออ
โหวันนั้นแบบคือนอยเลยนะเป็นครั้งแรกที่นอยอ่ะ
แล้วน้องที่โดนล่ะสลบไปแล้ว
โกรธ
โกรธสิ
เขาโกรธโยกเขาโกรธเลยเรา
อายกก็โกรธ
อุ้ยจริงว่าเหรอ
ก็ยกมือไหว้เขาแบบว่าเพราะมันโดนจังๆจะๆ
อ๋อพี่ป่วย
จริงๆหน้าเขาเล็ก
เลยเราก็ยอมรับอ่ะเป็นครั้งเดียวที่พลาดใช่
อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของการทำงานแต่รู้ไหมชีวิตจริงเคยเกือบตายมาแล้วด้วย
ว้าว อุ้ย
อุบิเหตุรถคว่ำขอคุยเรื่องนี้ได้ไหม
ได้
อยากคุยมากเลยคุณผู้ชมคว่ำไปแล้วนะ
ค่ะได้
เหรอ
แต่เดี๋ยวรายการนี้ไม่มีที่นั่งเหรอคะอยากรู้
จนหมอ มีเดี๋ยวดิ
<laughs> ไม่
อ๋อ
มี
ตายแล้วใจร้อนจังอย่าเพิ่งวาง
ก็ไม่มีใครว่านะก็นั่งไปสิ
เอาช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ไปสิ แกไม่ยุ่งอะไรด้วย ฉันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉัน
ผมเห็นนะ คุณตามพี่ดามา คุณทำอะไรเขา
อ่ะสีดามาที่นี่ด้วยเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โอ้
ยอดอ่ะฝีมืออ่ะ
ฝีมือนะคมตลอด
สุดยอดอ่ะ
จนบัดนี้ยังมาเนี่ย
พลังยังไม่ลดละ
จังหวะนางดี
ไม่มีใครร้ายเกินเธอ
จริงๆนะถ้าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือบทที่ชอบนะต้อมจะเป็นคนชอบบทที่ประเภทที่ร้ายลึก
ร้ายแบบไหนร้ายลึกลองไหมลองไหม
ร้ายลึกร้ายจิตจิตเนี่ยพี่แหม่มเล่นแล้วมันแบบร้ายนิ่งๆเนี่ยเล่นแล้วมันโคตรแบบสะใจอ่ะ
ร้ายแบบนิ่งๆใช่ไหม
ยังไงคะขอดูหน่อย
แล้ว มันแบบไอ้แต่เล่นร้ายลึกนี่มันเหนื่อยนะแต่มันเหนื่อยข้างในใช่แล้วก็ตาใช้ตาเยอะอย่างมีเรื่องปีกมงกุฎเนี่ยที่แบบ
แต่งั้นขอสักอันได้ไหม จ้ะ
คือสามีเนี่ยเจ้าชู้มากแล้วตอนหลังเขาอยู่ใน ICU แล้วเราก็เข้าไปแบบคือเขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอ่ะเราก็ไปถอดเครื่องช่วยหายใจ
ร้ายอ่ะ
ออก คือฆ่าเขาด้วยมือเราเองเงี้ยชอบมากคือเรื่องใช่เลือดเย็นชอบบทอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าเล่นแล้ว
เลือดเย็นนะเลือดเย็นอย่างเงี้ยชอบบทแบบนี้เหรอ
โรคจิต
มันสะใจ มันสนุกอะก็อย่างตอนนั้นจำได้ว่าพูดแบบว่าสมมุติว่านี่เป็นสามีได้ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
ก็แบบว่าพอถอดสาย
แบบมีสามีหน้าใหญ่นิดนึง
<laughs> พอถอดสายออกซิเจนเสร็จปั๊บเนี่ยก็จำได้ว่าลูบหัวเขา ลูบหัวแล้วก็บอกว่า
ไปดีเถอะนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เขายังไม่ตายสิเขาก็แบบปังแงบปังแงบปังแงบอยู่เราก็บอกว่า กลัวเหรอจ๊ะที่รัก ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันไม่ทำให้คุณเจ็บที่เวลาทำกับฉันทำไมไม่กลัวล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยน่ากลัว
คือแบบ
มองตาเขาแล้วแบบรู้สึกกลัวมากเลยอ่ะ
เหรอใช่ไหม
กลัวมาก
ใช่ไหมเนี่ยเล่นเราไม่เห็นหน้านะแต่ส่งทะลุหัวข้างหลังมันเลยนะเพราะน่ากลัว
เรายัง
เฮากวงเฮากวงเฮากวง
ใช่ คือชอบบทแบบนี้คือบอกไว้ตรงนี้เลยนะถ้ามีจิตแบบเนี้ยนึกถึงค่าเชิญต้องเชิญต้องไปเดี๋ยวลดค่าตัวให้ต่างหาก
เชิญ ให้นึกถึง
พี่ขออีกอันหนึ่ง
แล้วก็อีกบทหนึ่งที่ชอบพอๆกันก็คือพวกร้ายตลกร้ายตลกเนี่ย
เรื่องอะไร
ส่งกระตักดีกว่ามันดิ
คือตัวเปิด
โอ้ย หายก็ได้
พี่ไฮจะไปไหนนั่งดีๆ
กดพลาด
เออ เขาไม่ตบเขาไม่ตบหรอก
คือร้ายตลกเนี่ยเป็นร้ายที่เวลาที่เราแสดงปั๊บเนี่ยเราจะมีแฟนคลับเยอะอย่างเรื่องนึงที่จำได้แม่นเลยที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามาเล่นแบบแนวตลกตลก comedy มีฉากหนึ่ง คือสามีมีเมียน้อยอีก
จ้ะ
แล้วก็เอาเมียน้อยเข้าบ้าน สมมติที่เป็นอาเฮียสมมติเป็นตั๊กเป็นเมียน้อยเรื่องนั้นเขาพูดจีนนะเขาจะแบบว่าอาเฮียอะไร
ตกใจ ว่าตกใจหรือแรงๆอย่างนี้ว่าเยี่ยวแตกนะ
พี่ไม่ต้องรับหนูก็ได้
เฉยเฉยเฉยดิ
โอ๊ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนอาเฮียได้ไหม
มาเป็นพี่ตั๊กเป็นอาเฮีย
ไปเฮียไปเฮีย
เฮียเฮียนั่นไม่ได้เอาเฮียนี่นะ
ชัดๆเฮีย
เฮียเฮียนี่เฮียนี่
อาเฮียอาเฮีย แค่เรื่องมีเมียน้อยมีลูกน้อยนะแค่นี้ก็ตกใจจนสุดกระทางทงอยู่แล้ว อีลิงจะพาอีนางเมียน้อยมาเหยียบว่าในบ้านของอ้วนเหรอ
ไม่เอาว่าลืออย่าโทษกันจังอ่ะ
แยกแยก
พอแล้วโอ้โห รับไหวไหม
หนักกว่ากูอีกนะ
ไม่ไหวไม่ไหวพูดให้ชักชักสิ
ก็ปกติ
ให้แยกกันให้แยก
กันอย่าทะเลาะกัน
ความสามารถ
แต่จริงๆเวลาเล่นเนี่ยมันอินกว่านี้
อันนี้หนูชอบไหมบทอย่างเงี้ยหนูชอบ
ชอบชอบ
คือจริงๆเห็นต้อมเล่นร้ายๆแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะน้องอ่ะเรียนนาฏศิลป์มานะแล้วก็รำหากินตั้งแต่อายุ
หากิน
หากิน
ถ้า
พูดย่อๆไง
จะว่าไปทำมาหากินมาตั้งแต่
อายุ10 กว่า
คือเป็นคนทำมาหากินเป็นตั้งแต่เด็กๆใช่เพราะว่าคือวันแรกที่ไปเรียนนาฏศิลป์เนี่ยก็ถูกเรียกไปเลยออกไปเรื่องของไปแสดง เรื่องไปเป็นระบำไก่เป็นอะไรก็ถูกชี้หน้าเลยในห้องแบบ 40 กว่าคนนั่งอยู่ก็มีแม่แก่มาชี้เลยแบบไอ้เนี่ยออกมาถูกต้องเราก็ตกใจออกไปถึงเขาก็ฝึกให้เรารำให้อะไรตั้งแต่นั้นก็คือออกทีวีอะไรตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่อายุ12เลี้ยงตัวเองนะ
ก็เลย คือเรียนนาฏศิลป์เนี่ย11 แล้วก็ 12 เนี่ยก็รำไทยตอนกลางคืน หลังจากที่เรียนเสร็จปั๊บเนี่ยก็มี
หนูไปทำที่ไหน
เขาชื่อว่าภัตตาคารเจ้าพระยา เด็กๆอยู่ได้สิคะ
ประมาณนะเด็ก
สมัยนั้นนะ
20
อาทิตย์หนึ่งประมาณ 500 บาทอะ
โอ้เยอะนะ
เยอะนะเยอะ
เยอะแล้วก็แบบทำให้เราเห็นค่าของเงินนะเฮ้ยทำงานนี่มันได้เงินมันดีนะ แล้วถ้าวันไหนยิ่งมีเวรถ่ายรูปอะแต่งตัวลงไปถ่ายรูปแต่งตัวเป็นเครื่องเป็นพระนางได้เพิ่ม ตอนนั้นต้องเรียกว่าต้องไม่ต้องใช้เงินพ่อแม่เลย
ผู้หญิงทำมาหากิน
แต่กว่าจะเห็นต้อมทุกวันนี้กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยมีอยู่ช่วงที่เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปว่ามีอุบิเหตุอุบัติเหตุ จริงๆอะสึนามิอะเป็นคิวเขาเขาต้องไป
ใช่
จะไปเที่ยวแถวนั้น
เขานัดเที่ยว
คือ ปีนั้นน่ะมีคนทักมีหมอดูหลายคนเลยนะ3-4หมอเลยบอกว่าให้ระวังอุบัติเหตุ ให้ระวังนะชะตาขาดแต่เราต้องมีคนไม่เชื่อเรื่องนี้นะเมื่อก่อนไม่เชื่อเลยพี่ฮายแต่เดี๋ยวนี้งมงายเลยทีเดียว
เหรอ
เพราะตั้งแต่เจอกันเอาตั้งแต่เจอกับตัวเองแล้วเราแบบ
มัน เกิดขึ้นไง
มันทำไมมันเกิดขึ้นจริงอะ
หนูคาดว่าวันนั้นน่ะหนูรอดมาได้
ใช่แต่ไม่รอด
ก็ยังไม่รอดที่สุด
ทำไม
เพราะว่า
ขับรถอยู่บนทางด่วนคนเมามาชน ตุ้ม คือคนเมาเนี่ยชนเราสมมุติที่เป็นรถต้อมรถวอลโว่คือคนเมานี่นะซัดรถต้อมอะออกจากเส้นทางปั๊บแล้วก็ไปเจอรถ อีกประมาณ 3-4 คันนะพี่แหม่มลุมชนเพราะเรารถเราเสียหลักไงถูกชนออก
อ่าอ่า
อ่า
ไปเสียหลักคือรถหมุนกลับมาโดนชนจนหมุนกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วหนูเป็นไงมั่ง
ก็จนรถหยุดโอ้โห
เละ
คอเกือบหัก
อุ้ย
ใช่
ขาขวาหัก3ท่อนผ่าตัดยึดใส่เหล็กน็อตเหมือนออกเหล็กเลยขึ้นมานี่นี่เปิดสะโพกขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
เหรอ
โอ้แบบ
นี่สบ้าปลอมเหรอที่หนูใส่อยู่เนี่ย
สุดๆอ่ะ
แล้วคอล่ะ
มันสร้างใหม่ค่ะมันก็
อ๋อเห
คอที่บอ
สร้างใหม่
รอ
กว่าบอก
คอเข้าเฝือกอยู่4 เดือน
เข้าเฟือก
โอ้โห
แต่ขาเนี่ยผ่าตัดเลย
รักษาอยู่นาน
ปีกว่าเกือบ2 ปี
นานไหมกว่าจะกลับมาเดิน
คือปีหนึ่งเนี่ยอยู่ในสภาพของคนพิการปีนั้นแต่ด้วยความที่ข่าวสึนามิดังมากหนูก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากให้ใครเห็นสภาพนี้เพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเดินได้ไปแข็งแรงได้เหมือนเดิม
แต่หน้าเนื้อไม่เป็นไรเนาะ
ลุกขึ้นไปเต้นได้หน้าไม่เป็นไรเลยพี่แหม่มหน้า
โอ้โห
โชคดีม
นี่โชคดีมาก
โชคดีมาก
าก
เพราะว่าแอร์แบ็กไงกระแทกไปอีกทีแอร์แบ็กก็รับทีนี้พอเรา
เออเออเออ
ICU หนักปั๊บเนี่ยผลพวงจากตรงนั้นปั๊บเราก็ต้องมาใช้วีลแชร์รถเข็นน่ะรถเข็นน่ะ
อืม
หมอว่ายังไง
ก็คือชีวิตก็คอเนี่ยผ่าตัดไม่ได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์นะคอมันจะเหมือนกับกระดูกมันพึบออกไป
อืม
มันจะมีช่องโหว่อยู่เขาบอกว่าไอ้ตัวพังผืดหรืออะไรนะมันเคลื่อนคอมันเคลื่อนแต่ผ่าตัดไม่ได้หมอบอกอันตรายอาจจะถึงชีวิตถ้าเกิดว่า
มันเคลื่อนเหรอ อ่า
คือมันอันตรายมากอะคอไม่ให้ผ่าแต่ขาเนี่ยคือคุณก็หลังจากนั้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเดินหัดเดินใหม่ก็เสียศูนย์
อ่า
แล้วหมอบอกคุณก็ต้องดูแลด้วยการคือ1 นวดและกายภาพและ
กายภาพ
อ่า
ก็ทานแคลเซียมไปตลอดชีวิตที่เหลือเพื่อเสริมสร้างกระดูกคุณที่เสียหายไปกลายเป็นคนตามล่าหาแคลเซียมเลยดีกว่า
เนาะ
ช่วงนั้นกินแบบกินทั้งชงทั้ง
อืม
กินแคลเซียมอะไรอ่ะ
สารพัดทุกอย่าง แต่ตอนนี้
แคลเซียมที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแคลเซียมเป็นวิตามินถ้าย้อนกลับไปหลายปี
ใช่
ค่ะ
ที่แล้ว
อ่า
ค่ะ
เหมือนเรากินเป็นแคลเซียมเป็นเม็ดเป็นแคลเซียม
อ่า อ่า
จ้า
จริงๆ
ใช่
ใช่
เพียวๆอะไรเงี้ยคงใช้มาหมดแล้ว
ใช่ อย่างวันนี้มาเนี่ยก็อยากจะแนะนำแคลเซียมตัวหนึ่งด้วยที่มาเนี่ยบอกตรงว่าเพราะ
ไหนไหนไหนเขาดู
โอ้ตัว
มา
ว่ารุ่น
ไหนตัวไหน
เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนเนี่ย
มาพี่บอล
ควรจะแล้วนะ
ก็ต้องใช้แคลเซียมแล้วหนู่
ใช
เนาะ
บอกตรง
พี่ใส่ส้นสูงไม่ได้เลยนะต้อมตอนนี้
นี่
ก็หนูใส่ไม่ได้ไปอยู่นานมากเลยนะหลังจากที่กลับมารับละครเนี่ยพี่แหม่มตอนนั้นกลัวมากนะบทไฮโซอะไรที่เป็นต้องใส่ส้นสูงหนูไม่เอาเลย
อืม
หนูใส่ไม่
อืม
ต้องรองเท้าแตะไม่ได้เลยแล้วก็
ได้เลย
อืม
เวลาที่เราไปนั่งต่างจังหวัดเข้าห้องน้ำเวลาถ่ายละครนะ
ไม่ได้นั่งยองไม่ได้
หนูยองไม่ได้เลย
ใช่
หนูยองไม่ได้
ลงยองๆไม่ได้
โอ้ย
ใช่
เคยทีไม่รู้ยังไงมันจะลาดแล้วก็ต้องลงอ่ะแต่พอลงแล้วขึ้นไม่ได้
อ๋อ เออเข้าใจเขา
แล้วหนูเจอไอ้ตัวนี้ชื่อว่า
นะ ตัวนี้เอลเก้แคลเซียมนะคะเอลเก้แคลเซียม
แอ
โอเค
พลัสดีตัวนี้นะคะคือรุ่นพี่ในวงการที่ท่านเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากแต่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะคือท่านแนะนำให้ทานตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ลเก้แคลเซียม อืม อืม
พอลองกินดูปั๊บเอ้ยจากที่เราเคยมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในขา
อ่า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 
อืมเออ
เพราะกระดูกไงก็ไม่มีทางเหมือนเดิมไปแล้วเรากลับมาออกกำลังกายได้พี่แหม่มเล่นท่ายากได้กลับไป
อืม
เออ
ฟิตเนสได้กลับไปโยคะกลับไปอะไรเงี้ย
มันฟื้นใช่ไหม
มันฟื้นแบบ
อืม
และผลพวงอย่างหนึ่งคือต้องรู้สึกนะว่าเหมือนสุขภาพต้องดีขึ้น
มันเพราะว่ามันเป็น
อือฮะ
plus D plus D มีอะไรบ้าง
ใช่ วิตามินดีและวิตามินเคแล้วมันมีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะจากประเทศไอร์แลนด์
อืม
อ่าฮะ
ที่บอกได้เลยว่ามันมีแร่ธาตุที่มีคุณค่ากับร่างกายถึง72ชนิดอยากให้ลองทานกันดูและทานง่ายมากนะคะมันเป็นแค่แบบทานวันละ2เม็ด หลังอาหาร
เป็นแคปซูลหรือเป็นเม็ด
แคปซูลทานง่ายมาก
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าจริง ๆ แล้วการใช้ชีวิตของเราปกติ โดยที่ไม่ต้องผ่านอุบัติเหตุ หรือเจออุบัติเหตุ
ก็ควรดูแล
เราก็ควรดูแลอยู่แล้ว
ใช่เงิน 20 ล้านให้มากองตรงหน้าต้องไม่มีความหมายนะ วันที่เราเดินไม่ได้เนี่ยเรารู้เลยว่าเงินไม่มีความหมายต้องว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเพราะมันไม่ได้แพงอะไรอ่ะ
เลือกสรรสิ่งที่ดีๆกิน
ใช่
สุขภาพเราจะได้แข็งแรงไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ดูแลสุขภาพเลยทำงานทำงานรอจนเข้าโรงพยาบาล
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเรา
ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ
หาเงินแล้วเอาไปไว้ใช้ในห้อง ICU ไม่คุ้มนะคะ
คำคมค่ะ
ว่าไม่อายทำกินว่าไม่มีเงินน้อยว่าไม่คอยวัสนา
ต้อม ณหทัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ